สวัสดีค่ะ เย็นนี้พี่พิมพ์อยากจะเสนอเขาเรียกผัดอะไรนะคะ ผัดหน่อไม้นะคะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูนะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมโขลกละเอียดนะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีหอมขาวนะคะ onion แล้วก็มีใบ basil นะคะ ใบโหระพา แล้วก็มีหมูค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะ ข้างๆนี้เป็นอภินันทนาการจากเพื่อนนะคะ thank you มากจากน้องพึ่ง เป็นไส้กรอกเป็นไส้อั่วนะคะ เดี๋ยวต้องไปย่างโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลงมือนะคะ จะลงมือผัดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ค่ะชุดอาจจะพลิกขิงไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่อันดับแรกก็คือง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมกับพริกโขลกนะคะโอเคค่ะ เราก็ผัดให้มันจนเหลืองไฟอ่อนๆนะคะ จนกระเทียมสุกเป็นสีทองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเกิดอาการจามไออีกตามเคยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไฟมันร้อนแล้วนะคะนี่ค่ะ ผัดไปอย่างนี้นะคะนี่ค่ะจนมันเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ทีนี้เสร็จ เราก็มาเอาหมูค่ะ เราก็มาเอาหมูลงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่ไปเอาหมูลงก่อนนะคะโอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาเอาหมูลงนะคะ ก่อนที่กระเทียมจะไหม้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดหมูให้สุกค่ะ ผัดหมูไปให้สุกนะคะ นี่ค่ะกระทะมันเริ่มมันแล้วค่ะ ต้องซื้อบวกใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มแบบว่าเริ่มรอกแล้ว เอ้าหมุนไปไหนแล้วลูก นี่ค่ะเห็นไหมคะโทษทีค่ะไม่มีคนช่วยถือกล้องค่ะ ต้องเป็นแม่ครัวแล้วก็ผัดไปด้วย เห็นไหมคะหมูก็ยังขาวๆอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่พวกน้ำปลาอะไรได้เลยนะคะ ใส่พริกรส น้ำมันหอยนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลก็ว่ากันนะคะ ค่ะทีนี้พี่พิมจะเริ่มใส่พวกหอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะหมูเริ่มสุกแล้วค่ะ รสชาติแซ่บค่ะ ทีนี้นะคะพี่พิมก็จะทำการเทอันนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะเทหน่อไม้ดองแล้วนะคะแต่พี่พิมจะต้อง ใช้วิทยายุทธนี้นึงค่ะในการเท โอเค ค่ะหน่อไม้ดองพี่พิมก็ไปล้างนะคะแค่นั้นค่ะแล้วก็เอามาหั่นก่อนนะ มันก็ออกรสชาติ เปรี้ยวแล้วก็เค็มแล้วก็เผ็ดค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะเห็นไหม ง่ายๆค่ะ แต่ต้องดูให้ดีนะคะว่าหมูสุกไหมโอ้ตายละ หน่อไม้เยอะมากชอบทานหน่อไม้ค่ะ เข้าใจว่ามันไม่มีประโยชน์เนาะ ลายหูลายตาไหมคะ ค่ะช่วงที่เรากำลังผัดนะคะแทนกล้องกลับมาหาคุณพี่นะคะเพราะเหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้พี่พีก็จะตักน้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความ หวานกรุบกริบค่ะแต่เราจะไม่เห็นพี่จะใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพราะพี่พิมชอบแบบว่าน้ำจืดๆนิดนึงไม่ชอบให้มันแห้ง แห้งแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ แต่มีน้ำจืดๆแต่น้ำจากหน่อไม้มันก็จะออกมานะคะ ตอนนี้ค่ะขอชิมค่ะ ออกเค็มนิดนึง น้ำปลาไหลจานมากคงเป็นกราบเกลือข้างใน6 นาทีแล้วใส่ไหมคะทำเสร็จง่ายๆค่ะ ไม่นาน นี่ก็เราลงโหระพาเลยค่ะแป๊บเดียว โอเคนะคะ ที่หายไปก็คือไปล้างจานค่ะ นี่นะคะเสร็จค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาค่ะ อาจจะไม่มีสีแดงมากครับเพราะว่าพริกที่วิมไม่ได้ใส่เยอะโอเคนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะขอตัวไปตักใส่จานก่อนนะคะตักใส่จานให้ดูค่ะว่าน่าทานไหมอะไรยังไงแป๊บหนึ่งแล้วกัน make sure ว่าหมูสุกเนาะ ร้อนค่ะ7 นาทีแล้ว ไหนๆก็ให้มันครบ9ก่อนนะ โอเคค่ะเราก็ปิดไฟ พี่วิมใช้วอกใหญ่เลยค่ะ แน่นเนืองเพราะคืนนี้สามีกลับมาด้วยไงคะพี่พิมก็ทำเก็บไว้ เดี๋ยวเขามาถึงบ้านประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ให้เขาทานเลย ดูแน่นเนืองมากค่ะ นี่ค่ะก็เป็นหน้าตาผักที่มันออกมานะคะน่าทานไหมคะ โอเคค่ะขอตัวไปล้างกระทะก่อนนะคะ